นี่กูจะทำปลาทอดสามชั้น ร้านรับไม้ตายต้นตระกูลกูท่านทวดของกูมาก็คือสูตรน้ำปลากวนเขาเรียกว่า Golden Crispy พ่อจ๋าแม่จ๋า มาวันนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวพี่จะพาไปทำปลาทอดพวกมึงก็อาจจะคิดว่ากูเป็นพวกแบบเด็กกะโหลกกะลาเลยจะทำปลาทอดแบบง่ายๆนะไอ้เหี้ยปลาตายไปดีเลยทอดเลยดีเออถ้าเกิดเราเอาปลาพวกมึงไปทอดเนี่ยมันก็คงจะไม่สะใจบรรดาเหล่าท่านผู้ชมทั้งหลายใช่ไหมแต่วันนี้กูจะทำปลาทอดสามชั้น
เราใช้ปลาอะไร
มาโมทะเลสิเหี้ยปลาอื่นมันจะทำได้ไหมมึงมันไม่มีสมองเหรอวะโอ้โห
ให้กูเป็นคนใจให้แท้
กูถามจริงมันจะให้กูทำอะไรมึงให้กูปลาอันเนี้ย มันจะทอดสามชั้นได้ไหมสุดตลาดเนี่ยหาปลาทอดสักตัวดิ ไหนวะโกโก้ปลาทอดของเราไอ้จงดูดิ หกสิบกิโล กูต้องมึงไปเตรียมกระทะทอดกันยังไอ้ก้ามึงอยู่ทอดปลามึงเตรียมกระทะยัง
เตรียมแล้วครับผม
ทอดได้ไหม
ใหญ่ไม่ได้ครับ
ไอ้สัตว์จะพูดทำไมล่ะไปเจ้าเลยรับรองบ้านระเบิดน้ำกระจายกระจายนี่ตรงนี้บอก
มันกลัวมันเข้าไป
บอกเลยว่าสดชื่น เฮ้ยว่ามึงทำงานดีมาก มามามาลูกปลา โอ้ย ว้าว มามามาเริ่มงานเริ่มงานวันนี้จะทำปลาทอดนะอย่างแรกต้องทำการอิคุจิโมะอ๋อไม่ใช่อิเคจิเมะ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาโชว์ skill การทำเอเคจิเมะแบบตาม Google เอาวางเลยคือไอ้นี้มันเราเราไม่สามารถเอาปลาไปอยู่บนเขียงได้นะเขียงนี่กูยาวสามเมตรยี่สิบกูยังทำไม่ได้เลย เอานี้แหละอ่ะโอเคเลย
จนจับ
พวกมันก็แปลกคนเนาะจะให้กูเป็นคนใจร้ายใจไม้ใจละคำกันทำไมวะตอนนี้เราจะต้องเอาเข็มเนี่ยแทงเข้าไปที่สมองเพื่อให้เขาตายทันทีแบบ นี่คือวิธีการที่เราเรียกว่าปลอดภัยที่สุด เรียบร้อย หลับสนิทอ่ะจบนี่คือการปิดชีพแบบถูกวิธีนี่คือการทำให้ปลาตายแบบทันทีแบบว่าเขาจะแบบไม่ทรมานเนาะเราไปทำไม้ฟาดอะไรอย่างเงี้ยนกนอกมันทรมานหมดอันนี้คือวิธีการที่ไม่ทรมานที่สุดหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการเอาลวดไล่ไปที่กระดูกสันหลังของเขาเพื่อจะให้กล้ามเนื้อคลายตัว เห็นไหมกล้ามเนื้อก็จะกระตุกเพราะว่าเราเอาลวดเนี่ยไล่ไปทางกระดูกสันหลังเขากล้ามเนื้อก็จะคลายตัวดูสีดิสีก็จะเปลี่ยนมา ใช่ไหมแต่เมื่อกี้ที่เขาสีดำนี่นี่นี่คือเขาตายแล้วนะแต่ในกล้ามเนื้อเขากระตุกเพราะเราทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวก่อนนี่คือการทำให้เขาตายแบบ perfect ตายแบบตายสนิทเพราะเกิดว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยอย่างแรกที่เกิดขึ้นคือในเนื้อเนี่ยเนี่ยมันจะมีกรดอยู่ใช่ไหมการทำให้กระดูกสันหลังเขาตายสนิทอย่างเงี้ยมันจะไม่หลั่งกรดพวกนี้มามันจะทำให้เราสามารถเก็บปลาให้นานขึ้นขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการทำการเอาเลือดออกจากปลาเว้ยปาดนะ เรียบร้อย กูบอกเลยเรื่องเนี้ยไม่ต้องไปดูเยอะหรอกเสียเวลาไปดู อี พี สองรุ่นแรกไปแล้วรอบนึงแต่วันนี้อยากทำปลาทอดเฉยๆเดี๋ยวให้ดูนะว่าทำไงกูว่าพวกมึงถอดเกล็ดแค่นี้ก็พอละเพราะว่าเดี๋ยวกูจะทำปลาทอดเราทอดแม่งแบบทั้งเกล็ดเลยดีไหม โอ้เดี๋ยวมึงดูนะว่าปลาทอดสามชั้นของกูมันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยเว้ยไปไปไปเริ่มงานเว้ยต่อไปกูจะทำการแล่ปลาไปทอดตอนแรกกูก็ตั้งใจว่ากูจะเอาตัวนี้ไปทอดทั้งตัวเลยเว้ย แต่คิดไปคิดมาก็คงเปลืองน้ำมันนะ เราจะเอาส่วนไหนก็ได้ในตัวปลา มันสามารถทำเป็นปลาสามชั้นได้เว้ยจับ นี่ทำไมกูต้องแล่ทั้งตัวด้วยวะกูใช้นิดเดียวเองนะ การลงมีดดังเจได แม่งหลังๆกูเริ่มมีลูกค้ากูมานะลูกค้าแฟนเพจกูบอกว่าอะไรวะเออจะถ่ายวันไหนครับ ชัดเจน มาได้แล้วเว้ย เดี๋ยวกูทำให้มึงดูสามชั้นทอดน้ำปลารู้จักไหมมึงก็งงกันเลยสิว่าปลาอะไรคือปลาสามชั้นก่อนเราจะทอดปลาเราต้องบ้างให้มันรู้สึกว่ามันเหมือนกับหมูกรอบอ่ะอ่าบ้างลงไปกันเว้ยก่อนนี้ ปลาหนังมันหนามากนะครับ ดูว่ามันเป็นทำยากหรือวะ ถ้าเกิดว่ามันทะลุหนังไว้โดนเนื้อมันก็ทะลุไปข้างล่างเลยถ้าเกิดเราหนักมือไง นี่เห็นไหมพอกูหนักมือก็เป็นอย่างนี้เลยไหมหาเอ้ย ต้องแบบเออนุ่มๆนี้ เอามา เสร็จแล้วเว้ยเดี๋ยวไปดูนะสามชั้นทอดน้ำปลา พร้อมเริ่มงานปลาทอดสามชั้นของเรานะจ๊ะน้ำมันให้ร้อนหรือเปล่ากูก็ไม่รู้
น่าจะร้อนแล้วมั้ง
อยากรู้ลองดูจ้ะ ไม่ได้ได้ อุ้ย เสียงแม่งเหมือนแบบ มันจะระเบิดใส่มือกูอยู่ไหมเนี่ย ได้ใช้เวลาประมาณ
อันนี้คิดนานนะ
ไม่รู้เหมือนเดิม คือถ้าพูดไปเดี๋ยวก็ว่าหาว่ากูมั่วโอ้โหเหี้ย กูรู้เว้ยเขาเรียกว่า Golden Crispy พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูจะไปหาอย่างนี้ได้กินอีกที่ไหนจ้า
น่าจะมีที่นี่แหละ
เออมึงเป็นนี่ว่ะอยู่เป็นก็เย็นใจ จากไปคิดถึงกูไม่อยากขายร้านตัวเองเท่าไหร่หรอกที่คนเยอะเหนื่อยเอาแค่นี้ก็พอแล้วอยู่ได้สบายๆเจ็ดแม่ไอ้สัตว์สองปีกูไม่มีงานทำช่วยกูมีงานทำที
เอ๋
เฮ้ย พอยังสวยพอยัง
เหลืองอลามเลย
เหลือพอไหมหมูสามชั้นยังหนังแม่งเหมือนหมูสามชั้นจริงขออีกหน่อยไหม ปลาทอดปลาเนี่ยกูบอกก่อนนะเว้ยมันมีหลายสูตรมันมีเทคนิคสิบแปดชั้นสิบเก้าชั้นอาจถึงยี่สิบชั้นตอนนี้ให้ไปแบบชั้นที่หนึ่งก่อนชั้นที่หนึ่ง
ตอนนี้ชั้นไหน อ๋อชั้นที่หนึ่ง
เดี๋ยวคราวหน้าจะมาชั้นที่สองทอดปลาสองครั้งถ้าเกิดอาจจะมีครั้งที่เจ็ดนึ่งก่อนทอดแล้วนึ่งใหม่เพื่อเพื่อคุยอะไร โอ้ยพอแล้วเว้ยถูกไหมไม่รู้ มะมารู้มารู้ มึงดูจานที่กูเตรียมมาเลย แต่เออไม่ได้ว่ะ ไปเดี๋ยวมันกรอบยังวะ กรอบอะแต่กรอบไปหน่อยนึงไหมขออีกหน่อยขอกรอบ แบบโปเต้ไปเลย วันนี้มันยังไม่โปเต้เว้ย อ้าวกูบอกความจริงก็ได้ทำไมกูต้องลีลาแกล้งพวกมึงรู้ป่ะทอดปลามันต้องทอดสองครั้ง
อ่า
มันทอดครั้งแรกมันทอดทีเดียวแบบยาวๆมันกรอบไม่ได้เพราะปลามันจะไม่กรอบ
อืม
ทอดปลาครั้งแรกเนี่ยเรายกขึ้นมาก่อนพักไว้เพราะปลาสุกใช่ไหมแล้วอยากให้มันกรอบอีกทีเนี่ยเราปล่อยน้ำมันมันร้อนแล้วเราลงไปเนี่ยเพราะอุณหภูมิของปลาใช่ไหมมันเย็นน้ำมันมันร้อนพอมันลงมาปุ๊บเนี่ยมึงดูสีนะเหลืองเลย
อือฮึ
ใช่ไหมมันจะเหลืองเร็วกว่าเดิมเพราะว่ามันทำให้อุณหภูมิมันต่างกันแล้วก็มึงพักออกมาก่อนแป๊บนึงเอาลงไปใส่ใหม่เนื้อมันสุกตั้งแต่ทีแรกแล้วแต่มึงอยากให้มันกรอบใช่ไหมเพื่อพักมันแป๊บนึงแล้วก็ลงไปใหม่มันก็กรอบแค่นี้ทอดสองครั้งบางอันก็ทอดสามครั้งก็แล้วแต่อารมณ์เดี๋ยวไหนอารมณ์ดีเดี๋ยวบอกนะ
อันนี้คือไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอวัตถุดิบ
มีดิต้องมีร้านรับไม้ตายต้นตระกูลกูต้นตระกูลให้สูตรมาจากท่านทวดของกูมาก็คือสูตรน้ำปลากวน
ตอนนี้คือเห็นแค่น้ำมันอย่างเดียวนะตอนนี้
น้ำปลากวนเดี๋ยวมาทำให้มึงไม่รู้หรอกว่าน้ำปลากวนนี่มันคือชีวิตกูนะเว้ยกูมีวันนี้ได้นะเว้ยที่ไม่ต้องไปแดกข้าวข้างถนนเหมือนยาจกก็เพราะว่าน้ำปลากวนนี่แหละเอาไอ้สัตว์สัตว์จะเป็นที่อะไรครับ
อุ้ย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 
ลอยมือก็ถอยไปจากดูสิเฮีย อะไรมึงเนี่ยเราไปจะบอกสูตรการทำน้ำปลาทอดราดน้ำปลากูบอกสูตรได้นะเว้ยแต่กูไม่บอกยี่ห้อน้ำปลาแต่ถ้าเกิดใครอยากจะให้กูบอกยี่ห้อน้ำปลา
แน่
ไอสัตว์มันยังไม่ให้เงินกูเลยให้มันให้เงินกูก่อนให้มันให้เงินกูก่อนกูจะบอกว่ายี่ห้ออะไรใครอยากมียี่ห้อบอกมาเลยช่วงนี้กิจการเพิ่งเริ่มไม่มีราคาฟรีแค่อยากมีสปอนเซอร์ฟรีต่อไปจะเป็นการทำน้ำปลาปลาทอดใส่น้ำมันแล้วแต่อารมณ์
โอ้
ใส่น้ำปลาแล้วแต่อารมณ์ ใส่น้ำตาลแล้วแต่อารมณ์
ไม่มีอารมณ์คือใส่ไม่ได้
สุกใส่ลงไปในกระทะ ทำกวนก่อนกวนก่อน กวนเสร็จเปิดไฟ แล้วเสร็จกวนใหม่ เสร็จ ครับ เรียบร้อยราดแล้วนะจ๊ะ ตอนเนี้ยมึงดูด้วย น้ำปลาเราทำแบบเนี้ยมันจะทำให้ตัวความเค็มของน้ำตาลมันไปเกาะอยู่บนเนื้อปลาเว้ยถ้าเราใส่น้ำมันไม่เกาะเดี๋ยวมึงฟังเสียงนะ กรอบสัตว์ไปไปพอเลิกเลิก เมียจ๋า ป๊าป๊าให้ดีจ้ะ
มีอยู่สองโต๊ะ
ไม่ อ่าใช่ครับ ไม่เคยดูเอ่อเจ้าครับอ๋อนี่มาดูเวลานี่มาดูเวลานัดเวลามา
นี่มาเพราะเนี่ยมาเพราะเรื่องเนี้ย
เชฟเลยครับ
มาได้พอดีเลย
อันนี้ชื่อเมนูปลาสามชั้น
ปลาสามชั้น
ก็เหมือนหมูกรอบสามชั้นไงพี่
ครับ
นี่เป็นปลาสามชั้น
ครับ
สั่งเลยครับผม
ครับ
แล้วไม่ต้องขออนุญาต
เราต้องดูว่ามันหนังมันกรอบแบบปลาสามชั้นจริงหรือเปล่า
อือหือ
ปลาสามชั้น
อ๋อนี่นี่ชั้นแรกอะครับนี่ชั้นที่สอง
เอาก็มันเหมือนเหมือนหมูกรอบไงครับพี่
ใช่ใช่ใช่
ต้องดูว่าหนังมันกรอบเหมือนหมูกรอบไหม
เวลาทานต้องแยกกันทานไหมคะ หรือว่าทานพร้อมกัน
โดยส่วนตัวไม่เคยกินนะ ผมใส่ชุดเชฟดูแอปแอปแอปแให้มันดูซับซ้อนเออพี่ลองลองผมว่าลองดูหนังกันดีกว่านะถ้า
เออ ต้องราดก่อนนะฮะ
ค่ะ
ลองหนังเพียวๆจะรู้ว่ามันกรอบไม่กรอบใช่ไหมเพราะเราตั้งชื่อว่าเออปลาสามชั้นเผื่อจะได้แบบเมนูแบบปลากรอบอะไรอย่างงี้นะ
อ่า
เผื่อจะเข้าท่า
อืม
กรอบจริง
นุ่มไหมกรอบไหมกรอบไหม
เสียงเหมือนหมูกรอบนะพี่เนาะ
กรอบ ใช่ อร่อยมากเลยครับ
รู้ทำไมไม่รู้เมียบอกว่าให้กูใส่แมสเว้ย
อืม
กรอบไหมพี่
กรอบค่ะ
เออแค่นี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วไม่อร่อยไม่ว่ากันนะอย่าไปคิดเยอะ
อร่อย
ไม่อร่อยไม่ว่ากันพี่ขอให้มันกรอบกรอบพอ
อร่อยจริงครับ
เค็มกำลังพอดีค่ะ อันนี้คือไม่ได้ใส่
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับ
น้ำน้ำยำ
ปลามันนุ่ม
ยังไงฝากด้วยนะพี่นะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้ตั้งใจมาเลยค่ะเขามาตาม
ครับ
ได้เลยครับ
ครับติดตาม
ตามที่เราดูมาเลยรายการนี้แหละเจอกันวันพฤหัสบอกก่อนเลยใครอยากมาเจอวันพฤหัส
วันก่อนพี่สอนทำอะไรนะกุ้งแล้วก็สอนทำปู
เดี๋ยวที่หน้าว่าจะสอนทำผู้หญิงบ้างไหมพี่เผื่อจะท้องไม่ใช่หยอกหยอก
นึ่งซีอิ๊ว ใช่
ดูคลิปใหม่กูไปแล้วขอบคุณครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมไลค์ ติดตามสั่นกระดิ่งให้กูด้วยไปละ